Last soul Mine คุณผีขี้เหงากับเขาคนโสดตอนที่ 9 คนที่ร้ายมักใจดี ทันทีที่ผมได้รับการยืนยันจากป๊าว่าวันนี้เป็นวันที่ทางบริษัทนั้นนัดวันเดท ของผมและไอ้มิก ไอ้ผีป่วยโซเชียล จริงๆมันไม่รู้หรอกว่าผมจะมา มันคงคิดเต็มอกว่าวันนี้จะได้เจอนานะ เจอคนหล่ออย่างกูแทนแล้วกันครับ ผมมั่นใจว่าผมหล่อนะ อันนี้ยอตัวเองล้วนๆ ยอแล้วยออีก ไม่มีใครชมกู กูชมตัวเองก็ได้วะ ทันทีที่นั่งรออยู่ที่ฟอนต์ ที่มีคนเดินไปมาไม่มากนัก ผมแอบเห็นไอ้มิก มันเดินหันหลังไวๆ ทำท่าเหมือนจะหนี เฮ้ย ไม่ได้ดิวะ จะหนีกูทำไม ผมจึงแอบพนักงานเดินตามไปแบบที่ไม่ค่อยจะเนียนสักเท่าไหร่ เพราะมันเดินเร็วขึ้นกว่าเดิมอีก เย็ดเข้ มึงอย่าหายตัวไปแบบในหนังผีนะเว้ย ถึงกูจะไม่กลัว แต่กูตกใจ แต่พอเดินตามไป มันรีบเปิดประตูห้องไวฉับ ไอ้ห่า กูจะซ่อมมึง เอาจริงๆ ทำไมมันต้องเดินหนีด้วยวะ ทั้งที่มันก็ไม่รู้ว่าผมมาที่นี่ทำไม หรือผมกวนตีนมันไว้เยอะวะ เคยเห็นไหม ถ้าเราสนใจคนคนหนึ่งมากๆ เราจะเผลอเรียกร้องความสนใจจากคนคนนั้นเองเสมอ อย่างเช่นผมไง ไปกวนตีนมันสั่งซ่อมมัน ให้มันหมั่นไส้เล่นๆ ชอบเห็นเวลามันหัวร้อนชิบหาย เอาเลยโวยวายเลย มีความสุขจังโว้ย เผลอตกใจนิดหน่อย ที่ตอนแรกมันเอาแต่ปฏิเสธอย่างเดียว ขนาดยื่นข้อเสนออะไรไปก็แล้ว มันก็ยังไม่ตอบตกลงกับผมที่จะไปเดท เลยเผลอปากบอกจะซ่อมมัน ได้ผลว่ะ รู้แบบนี้กูใช้มุกนี้ตั้งนานละ มึงจะน่ารักไปไหนวะ เจอคนคลั่งรักละหนึ่งอัตรา แต่ที่แสดงออกไปคือกูต้องเงียบขรึมไง เก๊กเป็นพี่โหดอะครับ ซึ่งขัดกับตัวตนกูมากมึง กูเลยอยากเดินเข้าไปห้องมันชิบหาย ไปนั่งดูมันอาบน้ำ ว่าแต่ผีอาบน้ำได้ปะวะ กินข้าวได้ไหม แต่ที่สำคัญที่สุดเลยคือ แม่งเอากับกูได้ไหม พอพอพอ 22 บวกไปแล้ว ไอ้ห่า ไม่ได้ไม่ได้ ไอ้มิก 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 จบ part ของทิง หลังจากวันนั้นที่ไอ้กระทิงโหดมันจูบผม มันก็หายไปจากสารระบบ หลบหน้าหลบตา พวกพี่เฮดก็ยืนตะโกนคอแตกอยู่หน้าห้องเหมือนเดิม แต่ที่ต่างออกไปคือมันกลับไร้ซึ่งเงาของคนที่มันจูบผม อย่างน้อยมึงก็ควรมาอธิบายหน่อยสิวะ นี่มึงเล่นหายไป กูสับสนนะเว้ย กูควรต้องรู้สึกยังไง แล้วมึงรู้สึกยังไง อย่างน้อยก็มาอธิบาย หรือให้โอกาสกูรู้มั่งเถอะ ถ้ามึงจะหายไปอย่างเนี้ย เออหายไปเลยงอนแม่ง ผมได้แต่นั่งบอกบุญไม่รับ ซึ่งก็ทำให้เพื่อนผมนั้น มันทำหน้างงมองกันไปมาแต่ก็ยังไม่มีใครกล้ามาถามผมว่า ใครเผลอไปจุดไฟเผาห้องมึงหรือเปล่า จึงทำหน้าเซ็งตายแบบนี้เฮ้อไม่มีใครเผาห้องกูหรอกแต่กูจะไปเผาห้องไอ้กระทิงโหดนี่แหละ คิดไป นึกตีอกชกหัวตัวเองไปจนอยากจะยันคนข้างหน้าให้กระเด็นแต่ลืม ว่ากูอาจโดนลุมเตะเอาก็เป็นได้ไอ้ห่ากูเป็นผีกูก็กลัวนะเว้ย ห้องณคอนโดผมเอง นึกอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกว่าตอนนี้รู้สึกยังไงถึงร่างกายจะไม่มีความรู้สึกแล้วก็เหอะ แต่ความนึกคิดความรู้สึกในใจก็ไม่ต่างจากเดิมหรอกนะผมยังมีความรักโลภโกรธหลงสับสน แบบคนทั่วไปเพียงแค่ไม่มีกายหยาบแล้วเท่านั้น จนกระทั่งมีร่างของใครคนหนึ่งปรากฏขึ้นมายังกลางห้อง ร่างที่ดูทรงพลังซึ่งอำนาจใส่ชุดดำใบหน้าไร้ความรู้สึกควันสีดำที่ลอยร่องรอบๆตัวชิบหายยมทูต นานเท่าไหร่แล้วนะตั้งแต่วันนั้นที่ผมเสียชีวิตใหม่ๆ ผมก็ไม่เคยเจอเขาอีกเลย คนที่ทำเอาบรรยากาศรอบตัวกดดันไปหมดแบบนี้ ไม่ว่าวิญญาณดวงไหน ก็ต้องรู้สึกหวาดหวั่นไม่มีใครหรือวิญญาณดวงไหนหนียมทูตพ้น รวมถึงผม ท่าน มาทำไมที่นี่หรือขอรับ ผมเอ่ยถามเมื่อเผลอยืนตัวแข็งอยู่นานถามออกไปอย่างหวาดหวั่น พลันก็นึกไปถึงเหตุการณ์ครั้งอดีตที่ผ่านมานานมากแล้วตั้งแต่ผมเพิ่งตายใหม่ๆ ท่านเป็นใครหรือขอรับ ยมทูตข้ามีหน้าที่รับผิดชอบดวงวิญญาณเจ้า แต่ไม่ต้องเป็นกังวลไป ครั้งนี้ข้าจะมาบอกข่าวว่ายังไม่ถึงเวลาที่เจ้าจะชดใช้กรรม เจ้าจะต้องวนเวียนอยู่ที่นี่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงเวลาแต่เจ้าจงจำไว้ว่าถ้าครั้งหน้าที่ข้าและเจ้าพบกันอีกครั้ง นั่นคือเวลาของเจ้าใกล้มาถึงแล้ว เหตุการณ์ครั้งนั้น แล่นเข้ามาในหัวของผม นี่หรือว่า ครั้งนี้เวลาที่ผม เคยเฝ้ารอให้มาถึงจะมาถึงแล้ว แต่หากวันนี้ผมกลับยังไม่อยากจากไป จากไปทั้งที่ในใจยังคงสับสน นี่ผมจะไม่มีโอกาสแล้วจริงๆใช่ไหมโอกาสที่จะได้เจอใครคนนั้น เตรียมตัวให้พร้อมเร็วๆนี้ข้าจะมารับตัวเจ้า ใกล้ถึงเวลาของเจ้าแล้ว ยมทูตที่น่าเกรงขามและทรงอำนาจพูดขึ้น แล้วจากนั้นก็หายไปทิ้งไว้แต่ความกังวลของผม ที่ยังทำอะไรไม่ถูกทำไมที่ผ่านมาผมได้แต่รอคอยใครคนนั้น คนที่ผมอยากพูดว่ารักสักครั้งให้เขาได้ยิน คนที่ไม่เคยมีโอกาสจะได้ยิน ผมรอคอยเขา มานาน จนผม พยายามจะลืมและเฝ้ารอคอยวันที่ผมจะหลุดจากบ่วงกรรมนี้ตามคำแนะนำของหลวงตา แต่พอถึงเวลามาถึง คนที่ชื่อทิงกลับทำให้ผมรู้สึกคุ้นเคยอย่างประหลาดเหมือนกับว่า เขาคือใครคนนั้นที่ผมรอคอยมาตลอด แต่จะเป็นไปได้ยังไงกระทิงโหดจะเป็นใจไปได้ยังไงน้ำตาของผมเริ่มไหลซึม ไม่รู้ว่าผมเสียใจเรื่องอะไรกันแน่เวลาที่ใกล้มาถึงหรือคนคนนั้นเขายังไม่มีโอกาสได้ยินคำว่ารักจากผมเลยสักครั้ง ใจถ้าชาติหน้ามีจริงขอให้คุณได้ยินคำว่ารักจากผมสักครั้งเถอะ ประโยคที่คิดอยู่ในหัวไม่ได้อ้อนวอนเรียกร้องแต่อย่างใดเป็นเพียงแค่ความปรารถนาจากก้นบึ้งหัวใจของผมเท่านั้น ไม่มีเวลาแล้วครั้งนี้เป็นยังไงก็เป็นกันผมรีบรุดไปยังคอนโดไอ้กระทิงโหดทันทีโดยไม่รอช้า ไปพร้อมกับความสับสนและอยากพิสูจน์ความจริงอะไรสักอย่าง ผมอยากรู้ว่าเขาจะใช่คนที่ผมเฝ้ารอไหม เพราะผมความรู้สึกที่ผมไม่เคยมีต่อใครมานานมาก มันชัดเจนขึ้นหลังจากที่จูบนั้นของไอ้กระทิง แต่แล้วก็ต้องมาหยุดอยู่ยังหน้าคอนโด ที่ติดตาเจ้าที่ ที่ไม่ยอมให้ผมเข้าไปเด็ดขาด เจ้าอีกแล้วหรือ กลับไปซะ เสียงชายแก่พูดขึ้นทันทีที่ผมปรากฏ ตาผมขอเข้าไปเถอะนะขอรับ ผมมีเรื่องอยากคุยกับคนในนั้นจริงๆ ผมขอร้องไปแต่เหมือนจะไม่มีวี่แววว่าเขาจะยินดีแม้แต่น้อย วิญญาณอย่างพวกเรา ก็อยู่ส่วนวิญญาณจะไปวุ่นวายกับคนเป็นทำไม ผมบอกไม่ได้ แต่ใกล้ถึงเวลาของผมแล้วผมรอต่อไปไม่ได้แล้วผมขอร้อง ให้ผมผ่านไปสักครั้งผมคุกเข่าลงอ้อนวอนชายแก่ตรงหน้าอีกครั้งอย่างขอความเมตตา ตาแก่ยืนครุ่นคิด อยู่สักพักก่อนจะเอ่ย รู้ใช่ไหม ว่ามันเป็นกฎ ของพวกเราที่ไม่สามารถฝืนได้เจ้ากลับไปเสียอย่าดื้อดึงอีกเลย แล้วจากนั้นตาแกก็หายไปทิ้งให้ผมยังคงคุกเข่าอยู่แบบนั้น จะทำอะไรได้อีกล่ะในเมื่อตาแกไม่อนุญาตผมก็ไม่มีสิทธิ์เข้าไปได้โดยเด็ดขาด มันเป็นข้อจำกัดของผมที่ผูกมัดผมให้ผมยังคงนั่งคุกเข่าไม่ไปไหน ภายในหัวก็ได้แต่คิด นี่ผมจะไม่มีวันได้เจอพี่อีกแล้วใช่ไหม ใกล้ถึงเวลาของผมแล้วนะ ผมไม่อยากไปทั้งที่สับสนแบบนี้เลย ผมกลัว กลัวว่าวันหนึ่ง พี่คือเขาจริงๆ ผมจะทำยังไง แล้วถึงไม่ใช่ ผมรู้สึกกับพี่ยังไงกันแน่ ผมได้แต่คิดในใจและร้องไห้ออกมาอยู่แบบนั้น ที่มหาวิทยาลัย พี่ทิงหายไปแบบที่ทุกคนนั้นก็ไม่รับรู้เลยว่าพี่เขานั้นหายไปไหน หายไปแบบที่ใครคนนั้น ที่ทิ้งให้ผมโดดเดี่ยวมาเป็นเวลา100 ปี ผมอยากรู้เหลือเกินว่าเขาหายไปไหน ขนาดผมเฝ้าคอยเขาอยู่ที่หน้าคอนโดก็ไม่มีวี่แววว่าเขาอยู่ เหมือนกับเขาหายจากโลกใบนี้ไป พี่ทิงมึงไปอยู่ไหนกันแน่วะ เฮ้ยมิก มึงดูไม่สบายใจนะ มึงเป็นอะไรหรือเปล่าวะ บอกกูได้นะเพื่อน กูเพื่อนมึงนะ ประโยคที่แฝงไปด้วยความห่วงใยดังขึ้นจากไอ้กิจเพื่อนคนแรกในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ กูไม่เป็นอะไร แค่ช่วงนี้มีอะไรต้องคิดนิดหน่อยวะ ผมตอบแต่สีหน้าก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย ไอ้มิกบอกพวกกูได้นะเว้ย พวกกู3คนเป็นห่วงมึงนะ ช่วงนี้มึงดูไม่ไหวอะ ไอ้ซนพูดขึ้นสมทบไอ้กิจทันทีที่เห็นอาการของผมไม่สู้ดีนัก เอ้ยมิกบอกกูได้นะมึงเป็นอะไรอะ ไอ้คุณพูดพร้อมมือก็เอื้อมมาตบบ่าผม ผมถอนหายใจยาวออกมาก่อนจะตัดสินใจเอ่ยออกไป พวกมึง ถ้าวันหนึ่งกูไม่อยู่ พวกมึงจะรู้สึกยังไงวะ ผมถามก่อนจะเห็นสีหน้าเวอร์ๆของเพื่อนรักทั้งสาม มึงพูดอะไรวะ พวกกูก็ต้องเสียใจดิ เพื่อนหายไปนะเว้ย ไอ้กิจพูด เออดี กูต้องคิดถึงมึงมากแน่ๆเลยวะ ไอ้โซนพูด กูก็ด้วย ไอ้คุณพูด แล้วจากนั้นพวกมันก็พากันเข้ามากอดผมพร้อมกัน เออ ว่าแต่มึงจะไปไหนวะ จะไปเรียนที่อื่นเหรอ หรือไปไหน ไอ้กิจสงสัย ประมาณนั้นน่ะ ผมพูดพร้อมกับก้มหน้าลงนิดหน่อย ผมไม่อยากบอกพวกมันเลย ว่าจริงๆแล้วผมจะไม่อยู่อีกต่อไป อยู่บนโลกที่แสนวุ่นวายนี้ พวกมันคือเพื่อนที่ผมอยู่ด้วยแล้วรู้สึกสนุกที่สุด ขอบคุณช่วงเวลาที่พาพวกมึงมาให้กูรู้จัก ลาก่อน ผมเอ่ยประโยคบอกลาในใจ ไม่รู้หรอกว่าพวกมันจะเสียใจแค่ไหน แต่ผมมีความสุขมากจริงๆ ที่มีพวกมันเป็นเพื่อน และเสียใจมากจริงๆ ที่ถึงเวลาต้องจากลา ไม่นานพวกมันก็จะลืมผม และผมก็จะหายไปจากความทรงจำของพวกมันไม่นานนัก นั่นคือกฎของวิญญาณที่ฝืนมีตัวตนของผม ความทรงจำเกี่ยวกับผมจะเลือนหายไปอย่างรวดเร็ว นี่ไงมึงมีโทรศัพท์แล้วอ่ะ มึงไปเรียนที่อื่นเราก็ยังแชทกันได้นะเว้ย แล้วก็นัดเจอกันได้ ไอ้กิจพูด ผมได้แต่พยักหน้าเบาๆ พร้อมประโยคในใจที่ไม่กล้าเอ่ยออกไป มันไม่มีวันนั้นแล้วมึง มันจะไม่มีแล้ว หลังจากนั้นพวกเราก็ไปเดินเที่ยวตามประสาเพื่อน เพื่อที่จะไม่รู้สึกผิดมาก อย่างน้อยผมก็จะได้อยู่ในช่วงเวลาที่ใกล้สิ้นสุดอย่างมีความสุขเป็นครั้งสุดท้าย ถึงแม้หลังจากนี้ความทรงจำของวันนี้จะไม่เคยมีอยู่ในความทรงจำของพวกมันอีกก็ตาม เฮ้ย สนุกชิบหายเลยมึง เอาไว้เรามากันบ่อยๆนะ ไอ้ซนพูด พร้อมกับที่เรากำลังเดินกอดคอกัน4คน ที่กำลังเดินอยู่ในงานประจำปีที่ถูกจัดขึ้น อย่างกับนี่คือเทศกาลส่งท้ายให้ผม ราวกับเป็นเรื่องบังเอิญ งานที่ผู้คนมากมายที่ไม่เคยรู้จักกัน เดินเบียดกันไปมา แต่กลับทำให้ผมไม่เหงาและมีความสุข เมื่อผมมีเพื่อนรักทั้งสามคอยกอดคอเคียงข้างไปแบบนี้ เออ สนุกสุดๆเลยว่ะพวกมึง ผมหันไปพูดกับพวกมัน ที่ส่งยิ้มกลับมา แต่ผมสังเกตได้เลยว่าสายตาของพวกมันแดงก่ำ เหมือนน้ำใสๆนั้นกำลังจะหยดรินลงมาแทบจะเก็บไม่มิด